ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ นางกวักด่างขาวลายหินอ่อนครับ เรามาดูกันชัดๆครับ นี่ ด่างขาวลายหินอ่อนครับ นางกวักด่างขาวลายหินอ่อนนะครับ จะมีลายเป็นเฉพาะตัวนะครับ อ่า เป็นไม้ที่น่าสะสมแล้วก็ไม้ที่หายากนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ กำลังสวยเลยครับผม โอ้โห ใบนี้สวยมากครับผม อันนี้จะเป็นด่างขาวนะครับ กำลังเจริญงอกงามดีครับผม อ่า รดน้ำหนึ่งถึงสองวันครับ เรารดทีครับ ตอนเช้าเราก็รับแสงนิดนึงครับ เป็นไม้ในร่มนะครับผม ใบก็จะสวยนะครับผม อันนี้ อ่า ไม่แนะนำให้ปุ๋ยมากเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าให้ปุ๋ยมากใบเขาจะเขียวนะครับแต่ถ้าให้ พอประมาณใบเขาจะออกสีสันค่อนข้างจะ สีสวยด้วยครับผม ตอนนี้นะครับ การเลี้ยงดูการดูแลก็ดูแลง่ายครับ ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินก้ามปูกาบมะพร้าวสับ ขุยอย่างเงี้ยได้ครับ เพอร์ไลท์ก็สามารถใส่ได้ครับผม เราเลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยครับผม ก็จะสวยงามมากครับผม เป็นไม้ที่น่าสะสมแล้วก็ไม้ที่หายากครับ อ่า อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นท่านอื่นลงคลิปนะครับ อันนี้ผมก็เลยมา ลงให้กับทุกๆท่านทุกคนได้ได้ชมกันนะครับผม อ่า อันนี้ต้นนี้ค่อนข้างจะมีค่ามีราคาครับ เนาะ กวักทั่วไปเราก็สามารถหาได้แต่ถ้าเป็น ด่างขาวลายหินอ่อนนี้จะค่อนข้างจะหายากนิดนึงครับผม อ่า เป็นประมาณนี้ครับ สวยมากครับผม อ่า ตัวนี้ครับ ใบ อืม เป็นไงครับ ปลูกไว้เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่บ้านเรือนนะครับ อ่า นี่แหละครับ ยังไม่มีหน่อนะครับ ต้องรออีกสักพักหนึ่งครับผม ชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจให้หน่อยนะครับผม อ่า จะให้แก้ไขปรับปรุงยังไงก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยครับ พูดคุยกัน ได้ตลอดครับผม ครับประมาณนี้ครับ ผมก็เป็นกันเองครับผม แต่ว่าผมว่าต้นนี้สวยครับ ก้านของเขาจะเป็นสีขาวนะครับ นี่ครับ คุ้มค่าคุ้มราคาเลยครับ อันนี้ปลูกเพื่อความสวยงามนะครับ ยังไม่มีจำหน่ายนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นไม้ที่หายากครับ เพราะเราก็สะสมไว้ก่อนครับ อ่า นี่ครับ มันก็จะเป็นด่าง เป็นด่าง ด่างลายหินอ่อน ครับ ชัดไหมครับ ชัดได้อยู่เนาะ นี่ตัวนี้ใบเพิ่งออกมาใหม่ครับ อ่า นี่ครับ สวยครับ ผมใส่กระถางใหญ่ครับ รากเขาจะได้เดินดี เดินดีจะได้เติบโตได้เร็วครับผม อย่างนี้ครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ โอเคครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากด้วยนะครับ กดติดตามไว้เลยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป อื่นต่อไปนะครับ
บาสทำงานเสร็จแล้วก็ขอเล่นเกมในนี้หน่อยเด้อ
โอเคครับ